พี่น้องมื้อนี้ข่อยสิมาเว้าเรื่องแพรวพราวกับผู้จัดการยุ้ยไลฟ์สดดุเดือดร้อนแรงมีสองประเด็นนำกันมื้อนี้เอาประเด็นแรกก็เนาะประเด็นแรกนี่เราถือผู้จัดโพสต์เฟซบุ๊กว่าสิฟ้องเราพะนะว่าเนื่องจากว่าการไปแสดงคอนเสิร์ตการสถาปนาจังหวัดบึงกาฬในวันในมื้อที่ผ่านผ่านมานั่นล่ะมันมีปัญหาเข้าใจบ่ตรงกันกับการที่ว่าจ้างไปแล้วปแต่ทีมงานไปแล้วมันมันเป็นลักษณะบ่ตรงตามข้อตกลงที่ทั้งสองฝ่ายเข้าใจแล้วนะเพราะว่าข้าเจ้าเนี่ยเคยจ้างกันแล้วไปงานยโสธรวินเทอร์พนาวานั่นน่ะในราคาแสนสองบัดให้นี่ทางผู้จ้างก็เลยว่าอยากจ้างไปบึงกาฬอีกราคาแสนสองเออบ่มีสัญญาดอกแต่เว้ากันทางแชทเนื่องจากว่าข้าเจ้าเคยติดต่อนอเนียงกันมาหลายงานว่าต่อไปอยากได้แบบยโสธรทางผู้จัดการก็บอกว่ายุ้ยเองนี่ล่ะเป็นผู้รับงานก็บอกแล้วว่ามันบ่ได้เด้ยโสธรนั่นมันไกลก็เลยไปให้แต่บึงกาฬมันต้องเปลี่ยนอีกราคาหนึ่งก็เลยสิไปถามแพ้วเผาให้พะนะว่าพอแต่ไปถามแพ้วเผาให้ก็เลยตอบเขาไปได้ยุติสิได้นักร้องบ่เบิดเด้อแต่สิได้ตัวหลักๆคือแพ้วเผากับน้องเพ่งพะนะว่านั่นน่ะอืมแล้วก็มีนักร้องติดตามไปให้นิดๆน้อยๆประมาณนี้พี่น้องเอ๋ยบัดเต้ไปฮอดแล้วบัดเนี่ยมันเกิดปัญหาว่าบัดเต้ไปฮอดแล้วพันบ่มีแดนเซอร์ให้ข้าเจ้าอืมแพ้วเผาก็ยอมรับเองว่าแพ้วเผาน่ะติดต่อกับแบ็กอัพติดต่อกับแดนเซอร์พอดีมันเกิดการผิดพลาดพันบ่ได้แดนเซอร์ไปนำบัดเต้ไปฮอดแล้วก็ไปบอกผู้จัดอยู่ว่าบ่ได้แดนเซอร์มานำพะนะว่าผู้จัดก็ว่าบ่ก็บ่ได้ว่ามีปัญหาอะไรทำไมเด้ก็บอกผู้จัดว่าอันข่อยสิเด้งคูณสามให้ดอกมื้อนี้ก็บอกทีมงานเต็มที่เอาเต็มที่เฮาซุมเจ้าก็สิเห็นนะข่อยไลฟ์สดตัวแสดงอยู่อันบึงกาฬข่อยเต็มที่กับงานพะนะว่านั่นน่ะอืมเพราะว่าเราก็เต็มที่อยู่พี่น้องเราก็ยอมรับผิดอยู่เราบ่ได้เอาแดนเซอร์ไปนำบัดที่นี่พอแต่แล้วปั๊บแล้วงานเสร็จปุ๊บเราก็ลดค่าตัวแดนเซอร์ให้ห้าพันจากแสนสองก็ลดเหลือหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพันบาทก็เลิกลากลับกันบัดกลับไปแล้วทางผู้จัดนี่โพสต์เฟซบุ๊กว่าสิมีการฟ้องร้องกันเกิดขึ้นเนื่องจากว่าอะไรทำไมมันบ่ตรงกันพะนะว่าขึ้นโปสเตอร์อย่างสวยหรูสวยงามเฮ็ดให้ทางจังหวัดเข้าใจผิดเฮ็ดให้ท่านผู้ชมเข้าใจผิดพะนะว่านะอือบัดนี้นี่ ก็เลยสิมีการฟ้องร้องนี่ล่ะแพรวพราวก็เลยมาไลฟ์สดแสดงความบริสุทธิ์ว่าแสดงว่าเพื่อว่าเพื่ออยากให้พี่น้องเข้าใจว่ามันเป็นจังซี่จังซี่เด้อบัดนี้แต่พอแต่แพรวพราวไลฟ์สดปุ๊บทางผู้จัดเด้อผู้จัดนี่ก็บ่แม่นธรรมดาเด้ต้นคุณอนันดาแต่กี้เราเป็นนักร้องดังของค่ายแกรมมี่อยู่ดิอือค่อยจัดรายการสิบกว่าปีที่แล้วนี่รู้สึกว่าเราร้องเพลงของค่ายแกรมมี่เพลงเพลงอันเอ่อน้องอ้อยเด้ต้นคุณอนันดาร้องเพลงน้องอ้อยน่าสิเป็นเพลงนี่ล่ะพี่น้องเอ๋ยเล่าก็เลยออกมาโพสต์เนี่ยเล่าในนามของประธานในการจัดเนี่ยเล่าบอกว่าด้วยเจตนาของบริษัทที่ติดต่อว่าจ้างคือทางบริษัทเคยจ้างวงไปแสดงในงานยโสธรวินเทอร์ด้วยรูปแบบการโชว์ที่พอเหมาะพอดีกับเวทีราชการในราคาที่ตัดเวทีเสียงแสงแยกออกจากการโชว์ในเวลาบ่เกินสามชั่วโมงเรียกว่าการโชว์แบบนี้คือรับเชิญวงจุดๆๆเต็มวงศิลปินบวกทีมโชว์อื่นๆบวกแบ็คบวกแดนซึ่งบ่ได้เข้าใจเป็นอย่างอื่นในวงเล็บถ้างานประเพณีงานวัดเฮากับ ซี พี อาร์ ไปในรูปแบบหนึ่งเช่นพบกับวงหมอลำจุดๆๆเป็นต้นในงานสถาปนาจังหวัดบึงกาฬเนี่ยเล่าเองก็ย้ำเสมอว่าเอางานแบบงานวินเทอร์นั่นหมายถึงรูปแบบการโซ่เหมือนวินเทอร์ทางบริษัทได้ส่งโปสเตอร์ไปให้ผู้จัดการเบิงให้ศิลปินเบิงก็บ่แย้งว่าจังใดก็เลยเอาโปสเตอร์นั้นโซ่พี่น้องเอ๋ยทางเฮาก็เข้าใจดีว่าทางผู้จัดการวงแจ้งเฮามาว่าสิได้ศิลปินบ่ครบอันนี้เฮารับได้แต่สิ่งที่ต้องการคือการโซ่ที่ครบองค์ประกอบตามที่เข้าใจทั้งสองฝ่ายพะนะว่าเออบ่แม่นว่าทางผู้จัดนี่เข้าใจว่าสิได้ศิลปินบ่ครบนั้นเข้าใจแต่ว่าเข้าใจว่าสิได้การโซ่ที่ที่คือวินเทอร์ว่าต่อไปแต่นี่บ่ได้เข้าใจว่าสิไปเพียงสามคนคือเขาเจ้าไปมีแพรวพราวมีน้องเพ่งมีนักร้องผู้ชายอีกผู้หนึ่งพะนะว่าทั้งทั้งอันผู้จัดนี่ว่านี่นะทางผู้จัดการและศิลปินต่างก็รู้และเข้าใจดีว่าต้องมีแดนเซอร์ไปด้วยเพราะว่าสารภาพว่าโดนแดนเซอร์เทย่อมลดค่าวงให้ ห้าพัน บาทเนื่องจากบ่มีแดนเซอร์โซ่พะนะว่าเอออันนี้เป็นฟังผู้จัดออกมาเว้าพี่น้องเอ๋ย เล่าก็เลยสิมีการฟ้องร้องกันเกิดขึ้นเพื่อรักษาชื่อเสียงของบริษัทเพราะว่าบริษัทก็ต้องไปรับจัดงานของจังหวัดนั่นจังหวัดนี้จังซี่นะอืมอันนี้ในในในข้อมูลของทางผู้จัดทางต้นคุณอนันดาออกมาเว้าพี่น้องเอ๋ยเกี่ยวกับการที่ว่าสิมีการฟ้องร้องนี่นะอืมแพรวพราวก็ออกมาไล่ทางผู้จัดนี่ก็ออกมาเว้าเหตุการณ์ตอนต่อไปจักสิเป็นจังไดเขาเจ้าสิออมซ้อมกันได้บ่เขาเจ้าสิค่อยเว้าค่อยจากันได้บ่โอ้ทางข่อยนี่ทางข่อยนี่เสนอให้ฮักกันจังไดก็ได้ค่อยเว้าค่อยจากันอะไรก็ได้พี่น้องเอ๋ยอะไรพ่อเว้าก็เว้ากันเนาะอืมข่อยก็ได้แต่เสนอความคิดเห็นซื่อๆล่ะวะอืมทางเขาเจ้าสิฟ้องกันเฮาก็มีแต่นั่งถาเบิ่งซื่อๆล่ะเนาะเหตุการณ์สิเป็นจังไดก็ได้ด้วยความรักและเป็นห่วงสุขฝ่าย <laughs> รักกันไว้เถิดเราเกิดร่วมแดนไทยฝากกดไลค์กดซับสไครบ์กดแชร์ให้เด้อคลิปต่อไปสิเว้าเรื่องอีกประเด็นหนึ่งสิเล่าสิเว้าก็คือเรื่องมือมิกเป็นหยังจังมาโพที่จังหวัดบึงกาฬในเวทีของแพรวพราวแสงทองอย่าลืมเรื่องมือมิกขอสิเว้าสู่ฟังคลิปนี้ไว้ซ้ำนี่ล่ะสวัสดีครับสวัสดีครับ